สวัสดีค่ะทีน่าพาทำอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เช่นเคย วันอาทิตย์ก็เข้าป่าอีก เพราะว่ามันไม่ได้ถ้าไม่เข้าก็จะป่วยนะคะ อันนี้ <laughs> มาดูมาลุ้นว่ามีอะไร พอดีเดินเข้ามาทีน่าก็มาเจออันนี้ อันนี้เป็นเห็ดขาม่วงนะคะ เขาก็แก่หน่อยแล้ว แต่ทีน่าก็คงจะไม่เก็บ เขาเรียกว่าเห็ดขาม่วง จริงๆก็กินได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่ เพราะเห็นว่ามันมันบานแล้ว เนี่ยอร่อยด้วยนะ เห็ดขาม่วงเนี่ย เขาก็จะเรียกว่า wood bullet นะคะ อันนี้อร่อยเหมือนกันค่ะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปยำไปลาบนะคะเพื่อนๆอ่ะมาดูต่อว่ามีอะไรค่ะ บริเวณนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านทีน่าหรอกก็วิ่งเข้าวิ่งออกนี่แหละป่าเดียวนี่แหละอ่ะมาดูอีกทีเห็นแวบๆนี่คืออะไร เอ้า เออ มันก็จะมีเห็ดไข่มุกให้เราเห็นอยู่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมนะโดนกินไปแล้วนี่ นี่เห็นไหมคะ โดนกินไปแล้ว ไอ้ส่วนที่ไม่โดนกินก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมเนี่ย อ้าว เราก็จะได้อยู่นะถ้าอย่างนี้ มาตอนกลางวันเราก็จะเห็นค่ะเพื่อนๆ ถ้ามืดแล้วเราก็ ตาเราก็ไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้ว่าจะ อันนี้หรือเปล่ามีรอยกินเห็นไหมคะเนี่ย มีรอยกินเนี่ยเห็นไหมเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะเพื่อนๆเห็นไหมหนึ่ง สอง สามเห็นไหมคะ จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะอ่ะเดี๋ยวทีน่าจะอันนี้คืออ๋อใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ เนี่ยใช้ได้อยู่นี่เห็นไหมหนึ่งนี่อันนี้โอ้โอ้ <laughs> โอ้หัวโบไปหน่อย เอาได้หรือเปล่า โอ้โดนกินจะเหลืออะไรไว้ให้เราไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราเอาขาก็ได้ ส่วนส่วนอันนี้ก็โดน โดนแหว่งไปแล้วหนึ่ง แล้วอันนี้ก็เหลือแต่ขา โอ้เนาะสู เอ้า อันนี้ก็โอเคอยู่นี่ ใส่เข้าไปในตะกร้าเราเช่นเคย หาต่อไปค่ะ อ่ะ มาเจออีกแล้วค่ะ มีรอย มีรอยขา แล้วเราก็เลยเจอดอกตูมนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมอ่า ได้อีกแล้ว สวยๆ เห็นไหมคะ มีอีกไหม เนี่ยรอยกินรอยอะไรก็เต็ม มันคงจะหวานนะ อ่ะแล้วก็มีอีกตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้บานดีนะอันนี้ โอ้เก่าไปนิดนึงค่ะเก่าไปนิดนึง ส่วนอันนี้ ทำไมโดน <laughs> โดนโดนแทะไปหมดเลย โอ้ยเนาะ โดนแทะไปหมด โอ้ยเงือดไหล เอาไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมขาเขอนี่ แม่ไม่เหลือไว้ให้เราเลยเอาส่วนอันนี้ จะได้ไหมนี่จะได้ไหมนี่ อันนี้จะโดนกินหรือยังโอ้ยัง เอา ว่าไม่โดนกินก็ขาก็ไปซะแล้วแต่ไม่เป็นไรเอ้าตาย มีอีกไหม เดี๋ยวส่องส่องก่อนนะคะ อาว่าแล้วทีน่าก็เจอเห็ดอันนี้เห็ด เห็ดอะไรรู้ไหมเห็ดน้ำหมองน้ำหมากเห็นไหมเนี่ยเล็กๆโอ้ก็ขี้เกียจ ขี้เกียจล้างเนาะ แต่กินได้นะเพื่อนๆกินได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าจะเอาเห็ดอันเนี้ยเยอะเลย แต่ทีน่าคง วันนี้คงขอผ่านนะ ผ่านดีมะผ่านหรือเก็บอ่ะผ่านก่อนค่ะผ่านก่อน ให้เขาเป็นเชื้อในปีต่อไปเนาะ มันเยอะอยู่เห็ดอันเนี้ย อ่ะหาต่อไป อ่ะเจอเห็ดไข่มุกอีกแล้วโดนกินหรือยัง โดนกินไปหน่อยนึงแล้ว เอาได้อยู่เอาได้อยู่ เห็ดใกล้จะวายยังไงเราก็เก็บโอเคค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าบริเวณนี้มันสมบูรณ์ขนาดไหนดูนี่คือ คือเห็ดขอนสนป่า ที่เขาเน่าแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ เน่าหมดแล้วค่ะ เนี่ย อวสานหมดแล้วเห็ดขอนสนนะคะ เยอะมาก อืม แล้วก็พอมีเห็ดไข่มุกอยู่แต่ว่าโดนกินเห็นไหมเนี่ยนี่คือ นี่คือตอเขานะนี่เห็นไหม เอาให้ดูนี่ดู ดูตอเขาโอ้นี่ยังใหญ่เลย ไม่เป็นไรเราก็หาต่อไปค่ะ เห็ดเหลืองๆเนี่ยตระกูลรัสโซราเนี่ยเยอะมากและอ่อนๆด้วยนะ เนี่ยอร่อยเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเก็บเพราะมันเยอะ มันเยอะ แล้วเห็ดอันนี้ก็กินได้ด้วยนะอันนี้แดงๆเนี่ย แต่เราก็จะไม่เก็บนะคะเพื่อนๆแบบว่าค่อนข้างที่จะเลือกเห็ดซะ เนี่ยเห็นไหมคะบรรยากาศนี่แหละค่ะบรรยากาศ เพื่อนๆเห็ดตัวนี้กินได้นะ แต่ว่าทีน่ายังไม่เคยกินอะสีเนี้ย บอกตรงๆเลยยังไม่เคยกินแต่กินได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบว่า อ่าเห็นไหมนี่นี่คือดอกอ่อนเขานะ ดอกอ่อนๆเขาเนี่ย เนี่ยแข็งๆบ้านเราก็เก็บกันค่ะ แต่ทีน่าว่าเออยังไม่เคยกินเดี๋ยวจะเอาไป เอาไปลอง เอาไปเรียนดูก่อน คืออะไร เก็บไปแล้วก็เดี๋ยวจะไป search ดูให้แน่ๆว่าเขาคือชนิดไหน เพราะว่าเขาจะมีหลายสีอะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะกินสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วๆไม่ได้เด้อ เราก็จะแบบว่าเก็บไปเรียนก่อนเนาะ อืม มันก็จะออกเผ็ดๆนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม จะเก็บไปเรียนก่อน โอเคนะคะ มันเยอะค่ะ มันมีเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยจะมีประจำแหละ เตะทิ้งประจำ แต่วันนี้เรามาเราไม่ได้มาเก็บตัวนี้ แต่เราจะเก็บไปเรียน นี่เห็นไหมคะ นี่ เยอะไปหมดเลย เราจะเก็บไปลองดูนะ เออ มันก็กินได้นะ ทีน่ายังไม่แน่ใจ ยังไม่เคยกินไง มันกินได้ แต่ที่เท่าที่เรียนมาน่ะ เขาอยู่ในตระกูลรัสซูรา อืม มันจะเปราะบางน่ะ มันล้างยากน่ะ ทีน่าก็เลย มันเป็นอะไรที่แบบว่า เอ๊ะ จะกินมันก็แบบ เรื่องมากนะเนาะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กินได้ เนี่ย เนี่ย จะ จะเก็บไปเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้แล้ว แน่ใจฟันธงแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ แล้วทีน่าก็จะ จะกินให้ดู เนี่ยเห็นไหมคะ เยอะเลย เนี่ย แต่ที่มันเป็นสีน้ำหมากอะ ทีน่ากินอยู่แล้ว ที่มันออกช้ำเลือดช้ำหนองม่วงๆแดงๆอะ ทีน่ากินอยู่แล้ว แต่แดง แดงส้มเนี่ย ทีน่ายังไม่เคยกิน ก็เอามาให้เพื่อนๆดู อืม เห็นไหมเนี่ย เยอะเลย เขาก็จะออกหน้านี้แหละ เห็นไหมคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาแค่ไปเรียนรู้ โอเคค่ะ เพื่อนๆที่น่าเจอเห็ดไข่มุก ยังสวยเลยค่ะ ดอกใหญ่ด้วย ดอกเบ้อเร่อเลย มาดูนะคะ จะเน่าไหม อ่า โอ้ สวยแต่มีแมลงอยู่ข้างใน นั่นเห็นไหม มีสลักอยู่ข้างใน เอาออกก่อน แมลงแมลงออกไป เห็ดฉัน นี่ อ้าวทำไมมีดอกเดียวปกติจะอยู่เป็นกลุ่มนะ ตัดขาค่ะ โอ้ยงามมาก จะเอาไปจี เอาไปจีแล้วตำน้ำพริกก่อนนะ อืม ผักกาดหินก็ได้แล้วอ่ะ นี่เห็นไหมคะ ดอกงามจริงๆ นี่ค่ะ งามเหลือเกิน โอเคนะคะ อ่ะใส่เข้าไปค่ะ มีอีกไหม เจออีกแล้วค่ะ เห็ดไข่มุก แต่บานไปหน่อยนะ แต่บานไปนิดนึง โอ้ แต่แข็งอยู่นะ ใช้ได้ โอ้ ขาดูขา ดูขาค่ะ มีแมลงด้วย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ใช้ได้อยู่ค่ะ เราต้องแบบ กิน ประหยัดหน่อย เลยวันนี้ก็คงจะเน่าแล้ว แต่เราก็เก็บไม่เป็นไรหรอก มีอีกไหมคะ อ่า มีรอยกินอยู่นี่ โอ้ อ่อนๆก็ไม่มีหรอ ออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ่ะ ได้แต่ดอกเขาก็ไม่เป็นไรอ่ะ อ่ะ กับขาหน่อยนึง โอ้เน่าไป เอาดอกก็ได้ เห็นไหมเนี่ย เห็ดมันหายาก ยังไงก็ต้องเอา ค่ะ ผึ้งเกาลัดมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงลูก ฮะ โอ้ ยังดีๆอยู่เลย มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อ่ะ เก็บ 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 โอ้ สาธุ ยังไม่วายเหรอ เออ <laughs> ยังมีรอยตัดขาอยู่ โอ้ย แสดงว่า ยังมีคนมาหาเห็ดอยู่ตัวนี่อาหารถ้าอย่างนั้นอาหารมีไหมนี่ จะมีไหมนี่ โอ้ย เน่า เน่าแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย ดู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  ข้างทางเลยนี่ โอ้ แม้แต่ขาก็เน่า โอ้ เห็ดวายแท้ๆนี่เห็ดวายจริงๆ เน่าหมดเลย มาดูรอยเห็ดเน่าค่ะเพื่อนๆ ใช่หมดเลย แต่ว่า นี่เห็นไหมเนี่ย เราก็เลยโชคดีอยู่ เราโชคดีนะ ที่เรามาเจอซาก อ่ะ เอาให้ดู นี่ คงจะเน่าอีกไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็ยัง ก็ยังเน่าอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ได้อยู่ เพราะว่าเขาคงจะออกแบบหลายวันแล้วน่ะเนาะ เนี่ยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เน่าหมดแล้ว ซากเน่าเยอะแยะไปหมดเลย ทีน่าไม่เคยรู้เลยว่าตรงเนี้ยมันมีเห็ด เพราะฉะนั้นจะต้องส่องก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเขาวายหมดแล้วนะนี่เห็นไหมเนี่ยรอยเนี่ยเห็นไหมไม่ได้จกตาเด้อนี่รอยเน่าเนี่ยเต็มเลยเนี่ยดอกไม่ใช่ว่าดอกเล็กนะคะ ดอกนี่โอ้โหแบบ ถ้าเป็นดอกตูมเขาอะดอกเท่ากำปั้นเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปหมดแล้ว หัวดำด้วย หัวดำๆใหญ่ๆด้วย เอามาให้ดูว่ามันวายแล้วจริงๆ ไม่ได้จกตาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย วายหมดแล้ว โอ้ย เราอะมาช้าไป มาช้าไปสักประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละ เพราะว่าดูท่าทางเขาเน่าแบบนี้ เขาคงจะออกนานแล้วค่ะเพื่อนๆคงจะออกประมาณสามอาทิตย์แล้วอ่ะ เออโอ้ดูดูดู ดูขาเขาค่ะ ดูขา พี่เมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูขาป๊าดติดเถอะเราพลาดได้อย่างไร จุดนี้เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเขาจะมีเห็ดอ่ะ เราก็เลยพลาด แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ปีนี้เดาใจเห็ดไม่ออกเลย นี่นะคะบรรยากาศ เนี่ย จะเดาใจเห็ดได้ยังไงเนี่ยที่หน้า ที่หน้าจอดรถตรงนั้นน่ะเห็นไหม ข้ามฝั่งมาตรงเนี้ยที่หน้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเห็ด แล้วมันก็เน่าแบบเยอะอ่ะ เออ เอายังไงดีปีหน้าเนี่ยจะต้องปักหมุดซะแล้ว เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูนะ เนี่ย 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 แบบเนี้ย โอ้ ไม่รอกันเนาะเห็ดนี่ ไม่มีการรอกันเลยเห็ดนี่ อ้าว เอาถ่ายมาให้ดูค่ะ ถ่ายมาให้ดู จะบอกว่า เสียใจเสียดาย แต่เราก็ไม่เคยรู้ไงว่าตรงนี้มีเห็ด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านละ ถ้าไม่มีอะไรเราก็กลับบ้านได้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแล้ววันนี้มาสำรวจป่า คิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับป่าแถวนี้ ก็ยังติดใจป่าอื่นอยู่อามามาดูว่าทีน่าได้อะไร ก็ไม่ถือว่าตะกร้าเอ่อ empty หรอกนะคะเนี่ยก็ยังได้เห็ดไข่มุกมาบ้าง นอกนั้นไม่มีแล้ว เห็ดเกาลัดได้มาดอกเดียว แล้วก็คงจะไม่มีแล้วค่ะ เห็ดอย่างอื่นก็ประปราย คือแบบมันหายากมาก มันก็เน่า เห็นไหมคะทีน่า ไม่เคยคิดว่าตรงจุดเนี้ย เนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีเห็ด แต่ตอนนี้ทีน่าก็จะปักหมุดไว้เลย เพราะว่าปีต่อไปเนี่ยทีน่าไม่พลาดแน่นอน โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ